อบเป็นไงบ้าง
ไมเกรนขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกระต่ายนะคะ คลิปนี้จะมาบอกทริคดีๆ ในการเตรียมสอบ HSK ให้ผ่านภายในไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ เป็นการเล่าประสบการณ์ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้เนาะเผื่อจะได้เป็นความรู้ให้น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ แล้วก็ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองต่อไป หนึ่ง กระต่ายเนี่ยปริ้นเป็นชีตคำศัพท์ HSK สี่ ของต่ายกระสอบ สี่ นะ สอบสี่ก็คือปริ้นสี่ออกมาเลยทั้งหมด อ่านตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้าย แล้วก็ทำการคัดเลือกนะคะ โดยการไฮไลท์ตัวที่เราคิดว่าจำไม่ได้แบบว่าเอ้ยมันต้องลืมแน่นอน หรือเป็นตัวที่แบบ คิดว่าจะเจอในข้อสอบบ่อย หรือว่าเราไป search ในเน็ตก็ได้ว่าคำศัพท์ที่ออกบ่อยแล้วก็ไฮไลท์แค่ตัวนั้นเลย แล้วก็มีข้อแนะนำนะคะ เป็นข้อแนะนำที่กระต่ายไม่ได้ทำแต่คิดว่าถ้าทำเนี่ยต้องได้คะแนนเยอะหรือคะแนนเต็มแน่นอนเลย นั่นก็คือเขียนออกมาเองแทนการปริ้นค่ะ แล้วก็ค่อยมาคัดเลือกอีกทีนึง คือแบบคิดดูทุกคนเขียนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวแบบ จุกๆอ่ะ เออ มันจะขนาดไหนอ่ะ คิดดูจัดไป สองก็คือบัตรคำศัพท์ค่ะ ของกระต่ายก็จะเป็นแบบนี้ ตอนแรกก็จะแบบว่าไม่ได้ใช้เนาะ เออ พอใกล้จะสอบเท่านั้นแหละ ใช้ทันทีนะ ก็เขียนคำศัพท์ที่เราได้คัดเลือกมาก่อนหน้านี้แล้ว ที่เราคิดว่า เออ มันจะ เออ มันจะแบบว่าจำไม่ได้ หรือว่าเราไป search ในเน็ตมาแล้วคำนี้คือออกสอบบ่อยแน่นอนเลย อ่ะ เราเขียนลงไปตรงนี้ปุ๊บ เราก็เปิดดูอ่านบ่อยๆนะคะ ต่อมาสาม เขียนใส่กระดาษแบบเป็นอย่างนี้ไม่พอนะคะ ต้องแปะผนังด้วยทุกคน มันเป็น basic พื้นฐานมากที่แบบว่าคนที่เรียนภาษาไม่ว่าจะภาษาไหนก็แล้วแต่นะคะ มักจะแบบว่าเขียนเออเขียนแล้วก็แปะนู่นแปะนี่แบบนั้นอันนั้นก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียว แต่กระต่ายก็ไม่ได้แปะเยอะเนาะอืมถ้าใครมีเวลาเยอะๆนะคะ แนะนำให้แบบว่าแปะเยอะๆเลย ต่อมาข้อสี่ค่ะ ฟังคำศัพท์ HSK ใน YouTube นะคะ เวลาเราทำอาหาร หรือว่าเอออาบน้ำจะนอนหรือจะทำอะไรคะแล้วก็ฟังเนาะ เปิดเพลงฟังปุ๊บอ่ะฟัง HSK ต่ออะไรอย่างนี้ แต่ข้อแนะนำก็คือให้เราเนี่ยอัดคลิปเสียงของเราเองนะ ท่องตั้งแต่คำแรกถึงคำสุดท้ายเลยอันนี้ข้อแนะนำก็คือต่ายไม่ได้ทำแต่คิดว่าถ้าทำมันจะดีมากค่ะ ก็ถ้ากระต่ายจะไปสอบอีกเนี่ยกระต่ายเขาคงจะทำนะคะ แล้วก็คงจะได้คะแนนแบบว่าพุ่งแน่นอน แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยคนนั้นทำอย่างนี้แล้วคนเขาแบบว่าสอบผ่านเราทำมั่งมันก็ไม่ได้นะคะ เราก็แบบว่าเออปรับให้มันเข้ากับตัวเองเนาะต่อมาข้อสุดท้ายเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับกระต่ายก็คือ จับเวลาทำข้อสอบวนไปนะคะ ซึ่งเราก็ปริ้นมาประมาณสิบชีทด้วยกันทำไปแค่ห้าชีทนะคะทะเดทุกคนก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยขี้เกียจจังเลย แต่ว่านะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะสอบผ่านและเสียเงินไปก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ เราจะต้องทำให้ผ่านค่ะ ใช่ เวลานี่สำคัญมาก พอเราจับเวลาทำข้อสอบเสร็จปุ๊บ เราก็มาตรวจคะแนนเองอะไรเองเนาะ เสร็จแล้วเราก็กลับไปดูข้อที่ผิดพลาดนะคะ ไฮไลท์คำศัพท์ไว้ basic เลยพื้นฐานค่ะหลายคนก็ทำกันนะคะ เออ ก็เป็นวิธีที่แบบบอกต่อกัน ไปดู react วันสอบกันค่ะ พิว
โอ้
ถ่าย YouTube เหรอ
สอบเป็นไงบ้าง
ไมเกรนขึ้นค่ะ
โอ
คำเดีย้วเลย ไมเกรนขึ้น